สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Zoom Idol ค่ะ เวลานัดพบที่เราจะได้มารับฟังเรื่องราวดีๆ มุมมองการใช้ชีวิตเชิงบวก โดยมีหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์เป็นต้นแบบ และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ส่งหัวใจทักทายค่ะ สมาชิกรายการ Zoom Idol ทั่วโลกทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะคะ เรามารับฟังเรื่องราวดีๆ ที่จะเป็นกำลังใจให้เราได้ทำความดีร่วมกันค่ะ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ที่ปัจจุบัน ท่านนั้นก็สร้างบารมีในเพศสมณะมาถึงพรรษาที่ ยี่สิบ แล้วค่ะ เป็นพระมหาเถระ ผู้ฝึกฝนอบรมตนเอง สมฐานะความเป็นพระภิกษุผู้เป็นเนื้อนาบุญ ทุกย่างก้าวจากวันแรกจนกระทั่งวันนี้ ย่อมไม่มีอะไรสำเร็จได้โดยง่ายค่ะ แต่ที่น่าสนใจก็คือท่านนั้นสร้างกำลังใจให้กับตนเองอย่างไร จึงมายืนอยู่ในจุดที่สง่างามได้ดั่งเช่นทุกวันนี้นะคะ วันนี้ค่ะท่านพร้อมแล้วที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้รับฟังกันทั่วโลกเลยนะคะ ไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันค่ะ พระวินัยธรกล้าธรรมโชติสิปโป ประธานสงฆ์ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เป็นพร เรียนพิธีกรแล้วก็ ญาติโยมสาธุชน Zoom Idol ผู้มีบุญทั่วโลกนะ
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์ ต้องกราบเรียนสอบถามถึงบรรยากาศที่ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่บ้างเจ้าค่ะว่าตอนนี้บรรยากาศเป็นอย่างไรทั้งบรรยากาศทั่วไปแล้วก็บรรยากาศการสั่งสมบุญด้วยเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็ช่วงนี้บรรยากาศฟ้าหลังฝนเนาะ ก็ได้ลงพื้นที่นะครับไปสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร
อืม
แล้วก็ได้ไปชวนคุณครูและเด็กๆนั่งสมาธิแล้วก็เป็นหนึ่งในล้านคนที่จะสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นแก่ชาวโลกด้วยการ
อืม
สวดมนต์นั่งสมาธิพบความสุขภายในแล้วก็วันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาก็ อ่า ทำบุญใหญ่วันครบรอบ สามสิบเจ็ด ปีธุดงคสถานล้านนา ได้ อ่า มีกิจกรรมถวายสลากภัตคณะสงฆ์กว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รูป และก็ได้ญาติโยมก็มาสั่งสมบุญกันคึกคักดีครับ
อืม
จังหวัดเชียงใหม่ก็เอาบุญมาฝากทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
อืม สาธุเจ้าค่ะ
สา
โอ้ ต้องบอกว่าพระอาจารย์
ธุ
โอ้ เต็มที่เต็มกำลังกับทุกภารกิจงานบุญ รวมไปถึงบรรยากาศการสั่งสมบุญก็คึกคักมากๆเลยเจ้าค่ะ ทีนี้อยากให้สมาชิกรายการ Zoom Idol เจ้าค่ะ ได้รู้จักเรื่องราวการสร้างบารมีของพระอาจารย์เจ้าค่ะ ตัวตนของพระอาจารย์ก่อนที่จะมารู้จักกับวัดพระธรรมกาย อัธยาศัยหรือว่าความสุขในชีวิตเป็นอย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็อัธยาศัยส่วนตัวก็เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งนะ ซึ่งอยู่ครอบครัวชนบท ก็ฐานะยากจนนะครับ ทำเกษตรกร ทำไร่ทำสวน ทำนา เรื่อยไปเหมือนเด็กทั่วไปเนาะ ยิงนกตกปลา ไม่รู้เป้าหมายของชีวิต ว่าเราเกิดมาทำไม ตายแล้วจะไปไหน อะไรคือเป้าหมายชีวิต
อืม
แล้วเราจะเดินไปสู่เป้าหมายชีวิตนั้นได้อย่างไรเนาะ ก็ชีวิตก็สุขๆดิบๆนะ เป็นคนชอบงานศิลปะ ชอบการต่อสู้
อืม อ
<laughs> แต่ว่าก็ได้พลิกผันยังไงไม่รู้เนาะ
ืม
เข้ามาสร้างบารมีในเพศพระได้ครับ
อื
<chuckles>
ม เจ้าค่ะ ดูจากวิถีชีวิตของพระอาจารย์ มีความผูกพันกับพระพุทธศาสนาบ้างไหมเจ้าคะ
ก็คือว่าชีวิตแต่วัยเด็กเนาะ ก็มีคุณตานั่นแหละ ปลูกฝังเรื่องของการใส่บาตรพระนะครับ
อืม
การที่เรานะได้ไปคบเพื่อนที่เป็นพาลบางทีก็ไปยิงนกตกปลาบ้าง
อืม
นะ เราก็ไม่รู้ว่านะสัตว์ก็คืออาหารของเราอย่างนี้เป็นต้นเนาะแต่พอได้มารู้ว่านะบุญบาปนะไปเห็นภาพฝาผนังของโบสถ์
อื ม อืม
ได้เห็นภาพกรรมปาณาติบาตขุมหนึ่ง
อืม
นะอทินนาทานาขุมสองไล่เรื่อยไปรู้สึกว่าโอ้ภาพนี้เป็นภาพที่น่าเกลียดน่ากลัว แล้วเราจะไปเจอไหมอย่างนี้เป็นต้น
อื ม
เราก็รู้สึกว่าเกิดหิริโอตตัปปะเกิดขึ้นในใจของเด็กๆคนหนึ่งนะ
อืม อืม
ก็ค้นพบค้นหาแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวต่างๆความจริงของชีวิตจากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ
อืม
ท่านก็เล่าให้ฟังก็รู้สึกว่าเราต้อง ต้องแยกแล้วว่า
อืม
เพื่อนคนไหนที่เป็นพาล เพื่อนคนไหนที่เป็นบัณฑิตเนาะ
อื
อืม
ม เจ้าค่ะ โอ้ ก็มีเรื่องราวของพระพุทธศาสนาในใจตั้งแต่ยังเยาว์วัย ทีนี้จุดเริ่มต้นของพระอาจารย์มารู้จักกับวัดพระธรรมกายได้อย่างไรเจ้าคะ
ก็คือว่าเราก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะ ก็เกิดที่จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอวิเชียรบุรีนะครับ ตั้งแต่เกิดขึ้นมาหกขวบ พอเจ็ดขวบย้ายมาที่ตระกูลพ่อที่ขอนแก่น ก็ได้มาเรียนประถมมัธยมนะ แล้วก็ไปต่อที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ก็ช่วงปวชสาม ได้รับโครงการตอบปัญหาทางธรรมะทางก้าวหน้า มงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ ก็เป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมา เราได้รับเกียรติบัตรซึ่งสวยงามมากแล้วก็ใหญ่มาก
อืม
เป็นเกียรติบัตรคุณธรรมครั้งแรกของชีวิตของเรา
อืม
รู้สึกว่า เอ่อ วัดพระธรรมกาย นะได้เข้ามาในจิตใจของเราแล้วว่า เอ่อ วัดนี้อยู่ที่ไหน
อืม
นะครับ อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีใหญ่ไหมอะไรต่างๆ ก็ ใบประกาศใบแรกของนะชีวิตนักศึกษาคนหนึ่ง นะ ก็คือ เอ่อ ใบประกาศรางวัลชมเชย
อืม
นะ รางวัลชมเชย การตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าเป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้รู้จักวัด และจากนั้นก็เรียนปวช จบต่อปวส ก็ได้สอบชิงทุนโควต้าเข้ามาเรียน มหาวิทยาลัยแม่โจ้ นะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมา ก็ สี่สิบหก ก็ได้มารู้จักชมรมพุทธ
อืม
มหาวิทยาลัยแม่โจ้
เจ้าค่ะ
และก็จากนั้นก็ได้มาเจอธุดงคสถานล้านนา ก็เป็นจุดเริ่มต้น นะ อย่างแรกที่เราได้ รู้จักวัดพระธรรมกายผ่านจานดาวธรรมเมื่อปี
อืม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นต้นมาเลย
อืม เจ้าค่ะ ก็คือมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ แล้วก็ได้เข้าชมรม พี่ๆก็พามาที่ธุดงคสถานล้านนา แล้วก็ชมจานดาวธรรมครั้งแรก ตอนนั้นพระอาจารย์ประทับใจอย่างไร แม้ยังไม่ได้มาวัดพระธรรมกายนะเจ้าค่ะ
ก็คือว่าตอนนั้นเราก็ นะไม่มี ทุนเรียนหนังสือเพื่อนๆก็ให้กู้ยืมกยศ
อืม
ปรากฏว่ากู้ยืมครั้งแรกเราก็ไม่รู้ว่าจะเอา ทุนนี้ไปใช้จ่ายอะไรเพื่อนๆก็พาไปเที่ยวไปเล่นไปกินแต่ว่า
อืม
สิ่งหนึ่งที่เราได้มีบุญคบกันนี่ก็คือพี่ก็มาชวนว่านะต้นนะครับเราชื่อต้นนะชื่อเล่นนะ นะพี่พาชวนติดจานดาวธรรมนะร่วมบุญกันไหมนะ
อืม อืม
เราก็ ทุนการศึกษาครั้งแรกเราก็ได้ร่วมไปกับพี่เขาตอนนั้นเป็นนิสิตปีหนึ่งนะห้าร้อยบาทครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับสาธุ
เจ้าค่ะ อืม สาธุค่ะ
ได้รวบรวม ประดิษฐานจานดาวธรรมไว้ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชมรมพุทธศาสตร์แม่โจ้เป็นต้นมาแล้วก็ได้ทำกิจกรรมของชมรมพุทธศาสตร์แม่โจ้เรื่อยมาไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตักบาตรปล่อยปลาสวดมนต์นั่งสมาธิก็รวบรวมเพื่อนๆใน
อืม
คณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดนี้ได้มาสั่งสมบุญจนเกิดเป็นชมรมพุทธ
อืม
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่เข้มแข็งขึ้นมาครับ
อืม เจ้าค่ะ โอ้โฮ พระอาจารย์เป็นจุดเริ่มต้น ทีมงานที่เป็นจุดเริ่มต้นเลย ที่สร้างชมรมขึ้นมานะเจ้าค่ะ แล้วมีโอกาสได้ทำกิจกรรมในชมรมมากมาย แล้วได้บวชตั้งแต่ปีไหนเจ้าคะ ตัดสินใจที่จะบวชเป็นพระภิกษุ ได้ฝึกฝนอบรมตนเองตั้งแต่ปีไหนเจ้าคะพระอาจารย์
ก็คือพอได้ฟังจารย์ดาวธรรมแล้ว เราได้ฟังธรรมะของพระคุณหลวงพ่อ คำหนึ่งที่สะกิดใจนะประโยคแรกเลยว่า อดีตที่ผิดพลาด ลืมไปให้หมดนะลูกนะ
อืม
ความชั่วทั้งหลายไม่คิดทำอีก ความดีทั้งหลายทำเพิ่มมากขึ้น โอ้โห ประโยคนี้มันแบบ แบบเหมือนกับทิ่มเข้าไปในใจเลยว่า เราเกิดมาใน ครอบครัวที่ยากจนเกษตรกร หาเช้ากินค่ำ แล้วก็ไปชกไปต่อยเขาด้วยการผันตนเองไปเป็นนักมวยไทยตั้งแต่อายุนะแปดขวบนะปสองเนี่ยไล่เรื่อยมาเลยนะ
อืม อืม
นะจนได้เหรียญทองมหาลัยแม่โจ้ พูดว่าอย่างนั้นนะ พูดว่าชีวิตอยู่บนสังเวียนเนี่ยนะสามสิบแปดไฟเนี่ย
โอ้โฮ
ต่างๆก็ สมบุกสมบันมาเรื่อยๆ แต่พอได้รู้ว่า หลวงพ่อเทศเรื่องศีลและกฎแห่งกรรม เรื่องบุญบาปนรกสวรรค์ เราก็เกิดหิริโอตตัปปะแล้วว่าโอ้พอจบรับปริญญาแล้วเราต้องเลือกเส้นทางแล้วว่าจะไปเส้นทางสว่างหรือเส้นทางมืดต่อไป
อืม เจ้าค่ะ
ปรากฏว่าได้รับทราบข่าว มีการโครงการบวชนะ นะธรรมทายาทรุ่น สามสิบเอ็ด แต่ปรากฏว่า
อืม
โปรชัวนั้นหมด หมดโครงการไปแล้วนะครับหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว โอ้เจ้าค่ะ
แล้วก็เก็บม้วน นึกถึงเลยโปสเตอร์ธรรมทายาทรุ่น สามสิบเอ็ด
อืม
มีนาคคนหนึ่งก้มกราบฝ่าเท้ามารดาที่ใส่ผ้าสิ้นนะครับ แล้วก็ภาพนั้นยัง แอบ ไปขอพี่ธุรการบอกว่าขอภาพโปสเตอร์นี้ได้ไหม
อืม
นะพอดีมันหมดอายุแล้วนะครับ ก็เอามาติดไว้ที่หอพักชาย ภาพนั้นนะเป็นภาพที่ฝังใจว่า สักวันหนึ่งเราจะต้องมีภาพนี้เกิดขึ้นในใจคือการบวชพอจบจะจบการศึกษานะ แล้วพี่ก็มาชวนว่าธรรมทายาทรุ่นสามสองยังรอต้นอยู่นะ
อืม
นะ ก็ตัดสินใจสมัครเลยกำลังทำโปรเจกต์จบอยู่นะครับ แต่ว่า บุญของเราคือสมัครบวชไปแล้วนะอธิษฐานจิตว่าขอให้โปรเจกต์ผ่านฉลุยแล้วก็เราก็จะบวชเลย
อืม
เพื่อจะเอาบุญให้กับแม่ที่เสียชีวิตไปตอนที่อายุหกขวบ
อื ม อืม
ซึ่งเราไม่มีโอกาสได้ท่านได้มอบพระไตรเลยอย่างนี้เป็นต้นครับ
เจ้าค่ะ
ก็เลย เป็นผังให้เราพอจบโปรเจกต์จบ ทุกอย่าง happy หมด ก็ตัดสินใจบวชตั้งแต่ ธรรมทายาทรุ่นอุดมศึกษารุ่นที่ สามสิบสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา
อืม เจ้าค่ะ โอ้ ก็บวชยาวมาจนตอนนี้ พระอาจารย์มีโอกาสได้รับบุญต่างๆมากมายเลย ทีนี้ตอนนี้พระอาจารย์อยู่ที่ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าค่ะ มารับบุญเป็นประธานสงฆ์เนี่ยนะเจ้าค่ะ ได้อย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็คือว่าในชีวิตการสร้างบารมีที่วัดพระธรรมกาย เราก็อยู่ในโครงการอุดมศึกษานะรุ่นที่ สามสิบสอง นะก็เป็น พอจบหลักสูตรเรียบร้อยแล้ว พระอาจารย์พระพี่เลี้ยงก็คัดเลือกนะ คัดเลือกนะ พระพี่เลี้ยงเขาเรียกว่าไปเป็นพระพี่เลี้ยงธรรมทายาทรุ่นที่สามสิบสาม นะก็ติดโผด้วยนะครับ ก็ว่า เอ้เราก็มีรายชื่อเหมือนกัน ปรากฏว่าก็เตรียมไซต์อบรม ก็เป็นพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงธรรมทายาทรุ่นสามสิบสามแล้วก็พอจบโครงการก็เป็นไปเป็นผู้ช่วยโครงการ สามเณร ยุวะปีสี่เก้า แล้วก็ไปเป็นพระอาจารย์พระพี่เลี้ยง โครงการวัดกัลยาณมิตรทั่วประเทศ
อืม
ที่ไซต์บรรลุธรรม แล้วก็ มาเป็นพระผู้ช่วยพระอาจารย์ รุ่นผู้บริหารบริษัทยูนิซิตี้ จนสุดท้าย ได้มาเป็นพระพี่เลี้ยง นวกะปีสี่แปด จากนั้นคืออยู่ที่วัดพระธรรมกายก็คือสี่พรรษานะครับพรรษาที่ห้าเมื่อปี
เจ้าค่ะ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเป็นต้นมาพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศ ที่เรารู้จักหลวงนาชนา และก็พระอาจารย์บุญช่วยจันโทวโสท่านก็ นะว่าจบหลักสูตรวัดใหญ่เป็นพระสามัญเรียบร้อยแล้วนะก็กราบนิมนต์นะพระอาจารย์กล้าธรรมหลวงพี่ต้นกลับมาดูแลชมรมพุทธมหาวิทยาลัยแม่โจ้
อืม
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และก็มหาวิทยาลัยราชภัฏต่อ ก็จากนั้นเริ่มต้นมาก็มีโครงการของพระเดชคุณหลวงพ่อโครงการฟื้นฟูศีลธรรมทั่วประเทศเกิดขึ้นเมื่อบวชแสนแรกก็คือ
อืม
นะโครงการอุปสมบทหมู่หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย ก็ได้ไปเป็น ทำหน้าที่หัวหน้าศูนย์ที่ อำเภอพร้าวนะครับอำเภอพร้าวเป็นต้นมา แล้วก็กลับมา อ่า อ่าพระเดชคุณหลวงพ่อพระเดชคุณพระภาวนาธรรมวิเทศหลวงนาชนาท่านก็ได้เมตตาแต่งตั้ง <laughs> เป็นประธานสงฆ์นะฮะ นะปีนี้ก็ครบสิบปีพอดีนะครับก็เอาบุญมาฝากผู้บุญทุกคนทุกท่านด้วยนะครับสา
อืม สาธุเจ้าค่ะ
ธุ
โอ้ต้องกราบเรียนสอบถามพระอาจารย์ว่าอะไรเป็น แรงบันดาลใจให้พระอาจารย์ได้ทำหน้าที่ตรงนี้อย่างเต็มที่เต็มกำลังทั้งในส่วนของการมาดูแลเยาวชนด้วยเพราะว่าในส่วนของธุดงคสถานล้านนาก็จะมีน้องๆเยาวชนในพื้นที่บนดอยด้วยเนี่ยนะเจ้าค่ะรวมไปถึงงานการคณะสงฆ์ที่เกิดขึ้นด้วยอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้พระอาจารย์เนี่ยทำหน้าที่ตรงนี้อย่างเข้มข้นเลยเจ้าค่ะ
ก็คือว่าการที่เราเข้าวัดฟังธรรมได้รู้เป้าหมายว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้เวรใช้กรรมนะ หลวงพ่อท่านบอกว่าเราเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญสร้างบารมีนะลูก พอเรารู้เป้าหมายชีวิตการเกิดมาแล้ว เราได้รู้เป้าหมายชัดเจนแล้วหน้าที่ของเราก็คือได้รวมที่รวมทีมรวมทุน แล้วก็ได้มาประกาศธรรมะในดินแดนล้านนาซึ่ง มีทั้งเด็กและเยาวชน มีทั้งที่ราบ นะ แล้วก็ที่ราบสูงก็คือแนวภูเขาด้วย ก็มีโครงการต่างๆ เช่นโครงการตะวันบนดอย ประเดินห่มดอย แล้วก็โครงการเยาวสตรีบวชพระเข้าพรรษา อุบาสิกาแก้ว อย่างนี้เป็นต้น ทำให้เรารู้ว่าการสร้างบารมีผ่านไปแต่ละวันนั้น ช่างมีคุณค่ามีความหมาย แล้วก็ไปคุณหลวงพ่อและหมู่คณะเราให้โอกาสได้มาสั่งสมบุญ จึงทุกวันทุกเวลาในการสั่งสมบุญของเรานั้น ล้วนแล้วแต่มีคุณค่ามีความหมาย แล้วก็ปลื้มใจทุกครั้งที่ได้เห็นรอยยิ้มคุณครูแม่ใหญ่
อืม
หลวงพ่อธรรมชโยของพวกเราและหมู่คณะ นะมีความสุขทุกครั้งในการสั่งสมบุญครับ
อืมเจ้าค่ะ ต้องบอกว่าพระอาจารย์ในปีนี้เป็นพระมหาเถระแล้วตลอด ยี่สิบ พรรษาที่ผ่านมา พระอาจารย์ประทับใจอะไรบ้างในการที่แบบได้มีโอกาสมาสร้างบารมีอย่างเต็มที่แบบนี้เจ้าค่ะ
ก็สิ่งที่หลวงพ่อปลูกฝังให้เราก็คือ กิจวัตรกิจกรรม แล้วก็การบำเพ็ญตนประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะครับ ให้ถึงพร้อม ก็คือกิจวัตรกิจกรรมของธุดงคสถานล้านนาของเราเนี่ย ก็คือกิจวัตรก็จะทำให้เราได้ฝึกตัวตั้งแต่เช้าจนเย็น กิจกรรมก็ทำให้เราได้ นะสั่งสมบุญทุกบุญ นะไม่ว่าจะเป็น ที่ธุดงคสถานล้านนาก็จะมีบุญตั้งแต่บุญตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาสิบสองเดือนสิบสองบุญนะครับ ทำให้ญาติโยมได้มาสั่งสมบุญที่ธุดงค์ล้านนาได้ แล้วก็ ช่วงบุญงานบุญใหญ่ ที่เราจะเอาญาติโยมไปร่วมงานบุญกันครับ ซึ่งที่ธุดงคสถานล้านนาก็มีการทำกิจวัตรกรรม ซึ่งจะเป็นทางมาแห่งการฝึกฝนอบรมตนเอง ของอุบาสกอุบาสิกา พระภิกษุสงฆ์สามเณร ก็คือกิจวัตรกรรมของเราตั้งแต่ตื่นตื่นนอนตื่นเข้านอนนะ ตั้งแต่ตีห้าจะได้ยินเสียงระฆังแล้วนะครับ ระฆังแป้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 ง เรียก พอตีห้าครึ่งแล้วก็โยโสกันแล้วนะครับ สวดมนต์ธรรมเช้ากัน จนถึงประมาณ สวดมนต์เสร็จปุ๊บก็นั่งสมาธิ จนถึงหกโมงครึ่งก็ปัดกวาดเช็ดถูเสนาสนะกันนะครับ แล้วก็ทำภารกิจส่วนตัวฉันเช้าเจ็ดโมง แล้วก็ทำภารกิจส่วนตัวเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่ง หนึ่งชั่วโมงนะครับ คือรอบรอบเช้ามืดนี้ครึ่งชั่วโมงแล้ว รอบสายอีกหนึ่งชั่วโมง นะครับ ที่เราจะมานั่งรวมกันที่อาคารสมปรารถนา
อืม
ซึ่งเป็นอาคารปฏิบัติธรรมหลังแรกที่หลวงพ่อธรรมชโยท่านได้เมตตามานำปฏิบัติธรรมนะครับ
อืม
แล้วก็ พอสิบโมงครึ่งเราก็ไปรับสังฆทานญาติโยมผ่านซูมครับ เราจะมีจัดกิจกรรมซูมนะทุกวันให้ญาติโยมได้กล่าวผ่านซูมได้สั่งสมบุญในทุกวัน
อืม
แล้วก็ในช่วงบ่ายเราก็จะประชุมงานกองแล้วก็ลงพื้นที่ไปสวดมนต์นั่งสมาธินะครับ ได้ไปให้เด็กๆได้นั่งสมาธิแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในโครงการสมาธิโลกนะครับ ที่เราจะ จารึกไว้ในเป็น Guinness World Record ระดับโลกเลย
อืม
แล้วก็ช่วงเย็นนะครับ สิบแปดนาฬิกาเราก็จะ สวดมนต์ บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร นะสองรอบเวียนประทักษิณสามรอบพอดีนะครับ เราก็จะได้มีพานดอกมะลิ สวยงาม ซึ่งตอนนี้เกือบ สองพัน พานแล้วนะครับ
อืมสาธุ
สา ธุก็เวียนประทักษิณทั้งอุบาสกอุบาสิกานะครับ พอเวียนประทักษิณเสร็จก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็มาสวดมนต์ธรรมวัตรเย็นร่วมกัน แล้วก็ธรรมจักรอีกหนึ่งจบ ก็คือ ทุกวันทุกเวลาหนึ่งวันผ่านไป เราก็จะได้สวดมนต์นั่งสมาธิกัน นั่งสมาธิสองชั่วโมงต่อวัน นะครับเวียนประทักษิณรอบรัตนเจดีย์ นะครับสามรอบ นะครับแล้วก็สวดธรรมจักรตลอดทั้งวันเนี่ยอย่างน้อย นะหนึ่งคนสามรอบ
อืม
นะต่อวัน นะทุกวันไม่เคยว่างเว้นหลังจากนั้นเราก็ได้ไป สวดมนต์ธรรมวัตรเย็นแล้วก็นั่งสมาธิจากนั้นก็ไปให้ธรรมะธรรมทยาตรุ่นเข้าพรรษา
อืม อืมเจ้าค่ะ
แล้วก็จำวัดก็ประมาณเกือบสี่ทุ่ม
อืม
แต่สี่ทุ่มห้าทุ่มทุกวันนะอันนี้คือภาพกิจกรรมของเราที่เป็นกิจวัตรกิจกรรมตั้งแต่ตีห้าครึ่งเป็นต้นไปจนถึงสามทุ่มครึ่งโดยประมาณ แล้วก็เข้า อาสมใครอาสมท่านก็ประมาณสี่ทุ่มนะครับ
โอ้ ต้องบอกว่า
ก็เป็นกิจกรรมที่
ทั้งวัน ทั้งวันเลยนะเจ้าค่ะ จัดกิจกรรมให้ได้อยู่ในบุญตลอดทั้งวันเลย ทีนี้เจ้าค่ะ ต้องบอกว่าพระอาจารย์เนี่ยมีข้อคิดดีๆในการบวช ยี่สิบ พรรษาถึง สาม ข้อ ที่ต้องบอกว่าเป็นหลักดีๆมากๆเลยที่เกิดขึ้นที่พระอาจารย์นำมาวิเคราะห์แล้วก็โอ้เราคิดว่าอันนี้มีประโยชน์มากเลยอยากให้พระอาจารย์ได้ช่วยแชร์หน่อยเจ้าค่ะว่าสิ่งที่พระอาจารย์ได้ข้อคิดจากการบวช ยี่สิบ พรรษามีอะไรบ้างเจ้าค่ะ
ปลื้มใจนะครับที่ พระคุณหลวงพ่อและหมู่คณะให้บุญมา ได้ข้อคิดว่า เราบวชมา ยี่สิบ พรรษาแล้วที่ หมู่คณะให้ ได้ไปทำหน้าที่ที่อำเภอพร้าวนะครับตอนที่มาเป็นประธานสงฆ์ ได้ไปฟื้นฟูพระพุทธศาสนา สิบเจ็ด ที่
อืม
สิบเจ็ด ชุมชน แล้วพระเดชคุณหลวงพ่อได้เมตตาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่านได้ทำสกรูปวัดแม่ปัง ซึ่งเป็นวัดแรกของหลวงปู่แหวน
อืม
พอหลวงปู่แหวนท่านสร้างวัดแม่ปังเสร็จท่านก็ขึ้นไปสร้างวัดดอยแม่ปัง เราก็ได้ไปฟื้นฟูวัดใกล้ล้างเป็นวัดรุ่งขึ้นมา
อืม
หลวงพ่อเมตตาให้โอวาทไว้ว่าการฟื้นฟูศาสนาไม่ยากหรอกลูก ทำให้วัดน่าเข้า เราน่าใกล้ โอ้โหคำว่าแค่สองประโยคนี้ เราถึงบางอ้อเลย
อืม
คือที่สุดของการสร้างบารมีของแล้ว เราแล้วนะครับก็คือวัดน่าเข้าก็คือเราได้ถึง ยู จี ไฟว์ ของ หลวงพ่อทัตตะของพวกเราเนาะ นะครับแล้วก็ห้าห้องชีวิตในเรื่องนิสัย ทำให้วัดน่าเข้านะลูก เราน่าใกล้
อืม
ก็คือนะครับมีความดีสากล แล้วก็มีธรรมะภายในเป็นที่พึ่ง แล้วก็ข้อที่สามก็เลยขยายว่ามีหัวใจฟื้นฟูพระพุทธศาสนา นำพาตนเอง และ ญาติโยมเข้าถึงธรรม พูดง่ายๆว่าได้ทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน และก็ประโยชน์ชาวโลกผู้มีบุญทุกคน ว่า ทำให้วัด ทุกวัดบ้านทุกบ้านโรงเรียนทุกโรงเรียน ต้องให้น่าเข้าคือสะอาดระเบียบ นะ แล้วก็ในห้าห้องชีวิตห้องนอนห้องน้ำห้องครัวห้องแต่งตัวห้องทำงานเนี่ยให้สะอาดให้เป็นระเบียบใช้ทุกห้องให้สุภาพนุ่มนวลตรงเวลาแล้วก็เกิดบุญเกิดกุศลเกิดสมาธิเกิดขึ้นจึงเป็นข้อคิด ที่ ประมวลมา ยี่สิบ พรรษา ยี่สิบ ปี ว่า หนึ่ง วัดน่าเข้า สอง เราน่าใกล้ แล้วก็มีหัวใจในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา นำพาตนเองและชาวโลกเข้าถึงธรรม
อืมสาธุเจ้าค่ะต้องบอกว่าเป็นข้อคิดในการสร้างบารมีที่ไม่ใช่แค่พระอาจารย์จะนำไปใช้ได้ญาติโยมที่ได้ฟังเนี่ยมีส่วนร่วมเพราะว่าเป็นพุทธบริษัทสี่ทำวัดให้น่าเข้าก็คือการที่เราได้ไปร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาวัดข้างๆบ้านวัดใกล้บ้านของเราเราให้น่าเข้าใกล้เนี่ยก็คือเรามีธรรมะมีจิตใจมีอัธยาศัยที่ดีแล้วก็มีใจร่วมกันในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาตรงนี้นอกจากพระอาจารย์แล้วญาติโยมที่ชมรายการอยู่เอาไปปรับใช้ได้ด้วยนะเจ้าค่ะทีนี้เจ้าค่ะต้องกราบเรียนสอบถามว่าพระอาจารย์เนี่ยเลือกชีวิตเส้นทางที่ถูกต้องแล้วก็ดีงามมากๆเลยกราบเรียนสอบถามว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพระอาจารย์บ้างเจ้าค่ะ
เจริญพร โอ้เป็นสิ่งที่ ปลื้มปิติเบิกบานใจทุกครั้งนะครับที่เราได้เห็นรอยยิ้มคุณครูแม่ใหญ่หลวงพ่อธรรมชโยของพวกเรา ได้เมตตานำคำ สอนในพระไตรปิฎกออกมาเป็นคำพูดง่ายๆ หนึ่ง ได้เราได้ต้นบุญต้นแบบคือก็คือมหาปูชนียาจารย์ ที่ท่านได้นำหลักคำสอนมาใช้ ในชีวิตประจำวันเราได้จริงให้เรารู้เป้าหมายว่า เราเกิดมาทำไม ตายแล้วจะไปไหนอะไรคือเป้าหมายชีวิตอย่างแรกก็คือให้รู้เป้าหมายของชีวิตก่อน แล้วก็ที่สองคือ ทางหมู่คณะวัดพระธรรมกายได้ให้โอกาสนะให้ที่ให้ทีมให้ทุน เรามาให้เป้าหมายอุดมการณ์เรามาปลูกศรัทธา ใน ใหม่และก็ดินแดนล้านนาทั้งเก้าจังหวัดภาคเหนือนี้ แล้วก็เราก็จะ รวมนะกันมิตรผู้มีบุญได้มาสั่งสมบุญสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมของเราให้เป็นปึกแผ่น แล้วก็ เวลางานบุญใหญ่ งานบุญกฐินแล้วก็บูชาพระต้นเดือน เราก็จะ เอาพี่น้องวงบุญของเรานี่แหละไปร่วม นะบูชาข้าวพระร่วมงานบุญใหญ่ ทำให้ทุกคนได้เกิดกำลังใจในการสร้างบารมี แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือ หลวงพ่อท่านได้เมตตาให้เรา นะ ประโยชน์ตน ให้ได้ก่อน ก็คือเอาตัวเรามาแช่อิ่มอยู่ในบุญ มานั่งสมาธิให้เข้าถึงธรรม ถ้าเราเข้าถึงธรรมแล้ว ใจของเรามีความสุขแล้ว จะเกิดมหากรุณาอย่างเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเราก็จะช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกเลย จึงเป็นสามข้อที่หนึ่งก็คือเราได้โอกาสได้มีมโนปณิธานตามท่าน รู้จักเป้าหมายชีวิต สอง เราได้มีโอกาสได้มาสร้างบุญสร้างบารมีในดินแดนล้านนา จังหวัดเชียงใหม่ สาม เราได้ฝึกฝนตนเอง อย่างน้อย เราก็ได้มาทำกิจกรรมให้เป็นเนื้อนาบุญ เป็นอายุพุทธศาสนา เราต้องเข้าถึงธรรมก่อน แล้วก็พาญาติโยมเข้าถึงธรรม แล้วก็ได้ไปสั่งสมบุญใหญ่ที่วัดพระธรรมกายของเรา แล้วก็จะมาขยายพระพุทธศาสนา สร้างคนสร้างพระนะ แล้วก็สร้างคนดีให้เต็มแผ่นดินล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ขยายไปสู่ชาวโลกครับ
เจ้าค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์ พระวินัยธรกล้าธรรม โชติสิปโป ประธานสงฆ์ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้เมตตามาเป็น Zoom Idol ให้กับเราในวันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ได้ติดตามรับฟังแล้วนะคะ ต้องบอกว่าบทฝึกที่พระอาจารย์ฝึกฝนอบรมตนเอง ในเส้นทางพระแท้ ยี่สิบ พรรษา เป็นเรื่องราวที่ทรงคุณค่ามากๆค่ะ ท่านใดได้ฟังแล้วได้ข้อคิดดีๆ ก็อย่าลืมนะคะ นำไปปรับใช้กันได้เลยค่ะ วันนี้เวลาของรายการ Zoom Idol หมดลงแล้วนะคะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ